สวัสดีครับ และนี่ก็คือพอดแคสต์ EP 2 ของ ThaiWikiHow นะครับ ก็อยู่ในช่วงของ List Story นะครับ ก็เป็นช่วงของการเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ผมเนี่ยไปพบเจอมาและหาข้อมูลนะครับ แล้วก็นำมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน และสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหนักจนตาย หรือในภาษาญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาเรียกว่า Karoshi ทุกท่านฟังไม่ผิด Karoshi เนี่ยคือการทำงานหนักจนตาย อาจเป็นคำที่คุณเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะฮะ แต่ว่าเพื่อนๆรู้กันไหมครับว่า Karoshi เนี่ยมันมีผลกระทบอย่างมากต่อสุขภาพความเป็นอยู่ของเรา โดยคำว่า Karoshi นะครับเป็นคำจากภาษาญี่ปุ่นที่ใช้เพื่ออธิบายการตายจากการทำงานหนักมากเกินไป ยิ่งในวัฒนธรรมญี่ปุ่นคำว่า Karoshi ซึ่งประกอบด้วยคำว่าคาโรที่หมายถึงงาน และชิที่หมายถึงตาย ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นโดยตรงในรูปแบบคำเฉพาะเจาะจง ถ้าแปลออกมาเป็นภาษาไทยก็จะได้คำว่าการทำงานจนตาย หรือการตายจากการทำงานนั่นเอง Karoshi เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อมีคนทำงานอย่างหนักและติดต่อเป็นเวลานาน บางครั้งนะฮะอาจเข้าสู่ขั้นตอนของการทำงานล่วงเวลาเพื่อตอบสนองความต้องการของนายจ้างขององค์กร การทำงานเกินเวลาอาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะเครียดได้ ซึ่งสิ่งนี้นะฮะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย เพราะว่าในประเทศของเรานะครับ ก็จะมีหลายๆบริษัทนะบังคับให้พนักงานเนี่ยทำ OT ซึ่งการทำ OT ล่วงเวลานะครับโดยที่พนักงานไม่ได้เต็มใจเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุนะทำให้เกิดสภาวะเครียดหรือ Karoshi ได้นะครับ สิ่งนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดความกดดันที่สูง ซึ่งอาจจะส่งผลให้เกิดการเกิดโรคหัวใจ โรคความดันโลหิต โรคเบาหวาน โรคเครียด และตบท้ายด้วยอาการซึมเศร้า โอ้โห ต้องบอกได้เลยว่ามาครบกันหมดเลยนะ ถ้าสุขภาพจิตเราไม่ดีแล้วนะ โรคต่างๆนะที่เกี่ยวกับร่างกายเนี่ยก็จะเริ่มถามหาละ ยิ่งอายุมากขึ้นนะครับ สุขภาพจิตของเราเนี่ยก็ยิ่งได้เจอกับอะไรมากมายหลายๆอย่างเลยนะ เข้ามากระทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการงาน ปัญหาเรื่องครอบครัว และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ปัญหาเรื่องการเงิน ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ก็มีกันบ้างนะครับ ก็อาจจะอยู่ในเรื่องของปัญหาการงานบ้างนะ อาจจะเป็นการเมืองในบริษัท เป็นความเครียดนะครับ จากการทำงานที่คนอื่นเนี่ยชอบตัดสินเรานะครับ ไม่เข้าใจเรานะ อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ ซึ่ง Karoshi เนี่ยเป็นเรื่องที่เราเนี่ยต้องพูดถึงกันอย่างมากเลยนะครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นแล้วนะ คือเป็นกรณีของมิวะซาโดะนะฮะ คุณมิวะซาโดะเนี่ยเขาเป็นนักข่าว NHK นะฮะ วัย 31 ปีนะฮะ เขาทำงานล่วงเวลาตลอดเลย ทำงานไป159 ชั่วโมงทั้งเดือน เขาหยุดแค่ 2 วันเองเท่านั้น ต้องบอกได้เลยว่าทุ่มเทมาก จนกระทั่งเขาเนี่ย เสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวในเดือนกรกฎาคมปี 2013 อีกหนึ่งกรณีนะครับก็คือมัตสึรินะฮะทากาฮาชิพนักงานนะครับเขาเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับวัย 24 ที่ฆ่าตัวตายในเดือนเมษายนปี 2015 หลังจากที่เขาเนี่ยทำงานล่วงเวลามามากกว่า 100 ชั่วโมงหลายเดือนติดต่อกันเลยนะทุกท่านแต่จริงๆแล้วนะทุกท่านโรค Karoshi นะครับเขาก็เกิดขึ้นมานานแล้วนะตั้งแต่วิกฤตการณ์น้ำมันนะในปี 1973 เกิดการปรับโครงสร้างการทำงานครั้งใหญ่เลยตอนนั้นนะทำให้ในญี่ปุ่นขยายการเติบโตแรงกดดันการทำงานเนี่ยก็เลยเพิ่มขึ้นหลังจากนั้นก็เริ่มมีรายงานเกี่ยวกับการเสียชีวิตของพนักงานมาเรื่อยๆเลยนะข้อมูลสถิติที่ยังเป็นที่น่าสนใจในปีล่าสุดเลยนะก็คือปี 2022 มีข้อมูลรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจาก Karoshi เนี่ยประมาณ 1,500 คนต่อปีว้าวนับเป็นอันดับที่สูงที่สุดเลยในโลกเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นนะฮะเลขนี้เป็นเพียงตัวเลขที่ได้รับการรายงานเท่านั้นคือเขาก็ได้รับรายงานมาเท่านี้ว่ามี 1,500 คนเนี่ยที่เสียชีวิตเพราะโรคนี้โอ้โห มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับและยิ่งสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยทุกๆคนนะฮะต่างก็ต้องเจอกับความเครียดมากมายปัญหาเยอะแยะเลยนะทำให้เราทุกท่านเลยเนี่ยมีโอกาสที่จะเสี่ยงกับ Karoshi มากขึ้นกว่าเดิมโดยเฉพาะเด็กเจนใหม่ๆนะฮะและสถิติเนี่ยที่เขาได้รายงานออกมาล่าสุดนะครับซึ่งบอกว่าในญี่ปุ่นเนี่ยมี 1,500 คนต่อปีที่เสียชีวิตเนี่ยล้วนแล้วแต่มีการเชื่อมโยงกับการทำงานที่หนักมากเกินไปและความเครียดที่เกิดขึ้นในสถานที่ทำงานว้าวบางคนนะก็ถึงกับว่ามีจดหมายเนี่ยลาตายเขียนไว้เลยว่าผมอุทิศชีวิตเพื่อบริษัทมากเกินไปจนไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวบางครั้งผมก็อาจจะอยากอยู่กับครอบครัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นข้อความที่ผมเห็นแล้วผมอ่านแล้วผมรู้สึกแบบสะเทือนใจมากเฮ้ยแบบเขากดดันกันขนาดนี้เลยเหรอแล้วตอนเนี้ยมันเริ่มลุกลามเข้ามาในสังคมไทยกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะกับวัฒนธรรมการทำงานแบบเนี้ยสั่งงานให้ลูกน้องทำหนักๆทำงานล่วงเวลาอุทิศชีวิตเพื่อองค์กรแล้วก็บริษัทผมเคยดูหนังหลายๆเรื่องนะที่แบบ ตัวเอกในเรื่องเนี่ยตั้งใจทำงานมากเลยในบริษัทแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เลื่อนให้เป็นผู้จัดการแล้วชีวิตก็เปลี่ยนไปอีกเส้นทางหนึ่งในเรื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกับภาพยนตร์หลายๆเรื่องคือในองค์กรและก็บริษัทในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ได้เริ่มมาตรการเพื่อส่งเสริมสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงานเว้ย โดยให้ความสำคัญกับการสร้างสภาพแวดล้อมแล้วก็การทำงานเช่นสนับสนุนให้พนักงานเนี่ยมีการพักผ่อนเพียงพอบางบริษัทในญี่ปุ่นนะครับทุกท่านเนี่ยเขาน่ะจะให้พนักงานงีบ2ชั่วโมงต่อวันเลยนะแล้วก็มีเวลาพักเที่ยงอีกด้วยนะก็กลายเป็นว่าบริษัทญี่ปุ่นเขาก็จะทำงานแค่5ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะได้อีก3ชั่วโมงเนี่ยในการพักเลยนะ แล้วก็ใครอยากทำ OT ต่อก็ได้ทำนะครับอันนี้ก็จะเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งนะที่บางบริษัทนะต้องบอกว่าบางบริษัทนะครับในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยที่เขาได้เห็นถึงความสำคัญตรงส่วนนี้นะฮะแล้วก็ได้ส่งเสริมสมดุลระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัวนะครับบางบริษัทเนี่ยอนุญาตให้เอาลูกๆมาที่ทำงานได้ด้วยเลยนะแล้วก็พาครอบครัวมาได้ด้วยนะอันนี้เป็นเรื่องที่แบบดีมากเลยนะครับก็แล้วแต่บริษัทเนาะว่าบริษัทไหนอยากจะได้สวัสดิการแบบไหนนะครับทีนี้เราจะลดความเสี่ยงจาก Karoshi ได้ด้วยตัวเองหรือเปล่าโดยเทคนิคนะเราก็สามารถทำได้นะครับก็คือเราอาจจะจัดการเวลาแล้วก็วางแผนการทำงานให้เหมาะสมนะครับคุณอาจจะเริ่มกำหนดเป้าหมายชีวิตที่สมเหตุสมผลแล้วก็ตั้งค่าขอบเขตของการทำงานของตัวเองนอกจากนี้เนี่ยควรรักษาสุขภาพที่ดีโดยการหาเวลาไปออกกำลังกายว้าวแล้วจะหาเวลาจากไหนวะเลิกงานโอ้โหทำงานกว่าจะเลิกงานกลับมาก็ต้องหาเวลาไปออกกำลังกายอีกถ้าคุณไม่ออกกำลังกายก็ไม่เป็นไรเพียงแค่ว่าคุณก็ต้องทำสุขภาพจิตของคุณเนี่ยให้มันรีแลกซ์อาจจะหากิจกรรมยามว่างทำปล่อยตัวปล่อยใจชิลไปเลยเลิกงานมาทิ้งงานไว้ที่บริษัททิ้งงานไว้ที่ทำงานทิ้งงานไว้ที่โรงงานทิ้งไว้ที่นั่นแหละฮะทิ้งไว้ที่ร้านทิ้งไว้ไหนก็ได้แล้วก็กลับมาอยู่กับครอบครัวเติมเต็มความสุขกับเขาให้เต็มที่ตามที่คุณต้องการสำหรับใครที่ยังโสดก็จัดไปเลยเต็มที่กับชีวิตอาจจะตามหาสิ่งที่ตัวเองชอบหรือว่างานเสริมงานสำรองอะไรเงี้ยสิ่งที่เราทำแล้วมันมีความสุขทำไปเถอะครับมันจะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นที่สำคัญนะฮะทุกท่านยังมีหลายคนเลยนะที่ยังไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ Karoshi ซึ่ง Karoshi เนี่ยยังเป็นโรคที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้และเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับเราควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากโดยเฉพาะเรื่องความเครียดนะครับสุขภาพทางจิตนะ Karoshi นะครับคนที่เสียชีวิตส่วนมากเนี่ยก็จะเสียชีวิตเพราะโรคหัวใจนะครับแล้วก็อันดับ2นะครับก็คือการฆ่าตัวตายนะเป็นอันดับรองลงมาเลยนะครับและการฆ่าตัวตายแต่ละเคสนะก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการที่ทำงานหนักมากเกินไปสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Karoshi หรือการทำงานหนักจนตายซึ่งก็เป็นปัญหาที่สำคัญมากเลยนะที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพและความเป็นอยู่ของเราที่เราเนี่ยควรให้ความสนใจที่สุดเลยการทำงานหนักแล้วก็ความเครียดในสถานที่ทำงานเนี่ยสามารถส่งผลต่อสุขภาพได้อย่างมากมายเลยนะทุกท่านครับในวัฒนธรรมการทำงานในญี่ปุ่นที่เน้นเรื่องการทำงานล่วงเวลาและความเครียดทางการงานที่สำคัญคือทุกท่านครับ Karoshi เนี่ยมันเป็นปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้ที่ทำงานหนักและต้องเผชิญกับความเครียดในสถานที่ทำงานการสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อสุขภาพสำหรับพนักงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะเพราะสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงานเนี่ยมีผลต่อการผลิตนะครับแล้วก็ความสำเร็จขององค์กรนั้นด้วยนะทีนี้ก็ต้องย้อนดูที่ตัวบอสแล้วนะครับว่าบอสเนี่ยจะดูแล บรรดา staff ยังไงนะฮะให้มันเกิดความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจกันมากที่สุดคุณอาจจะต้องคิดเยอะๆมากขึ้นนะครับซึ่งผมเชื่ออยู่แล้วแหละว่าคนที่เป็นบอสได้เนี่ยเขาก็ต้องคิดเยอะกันอยู่แล้วเขาก็ต้องมีการวางแผนกันอยู่แล้วแต่บางทีเขาอาจจะลืมมองเห็นคุณค่าของพนักงานตัวเล็กๆไปนะครับอันนี้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะสำหรับพวกบอสนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังรับชมคลิปนี้จนจบถึงนี่เลยนะหวังว่าข้อมูลเกี่ยวกับ Karoshi นะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะจะช่วยเพิ่มความตระหนักนะครับเกี่ยวกับความรับผิดชอบในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับการทำงานอย่างไรก็ตามนะครับเราเนี่ยก็ยังคงที่ต้องพยายามทำความเข้าใจแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเราเองเนี่ยและก็ของผู้คนรอบข้างถ้าเป็นไปได้นะขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขและความสำเร็จในการทำงานและชีวิตที่ยั่งยืนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังพอดแคสต์นี้สวัสดีครับ